กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเฮาก็มาเยี่ยมยามยาย แล้วก็เอาผลไม้มาให้ยาย มีหมากส้มแล้วก็ส้มอันส้มขาวหวานแล้วก็อันนะ หมากแอปเปิ้ลหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากเกี้ยงเนาะแล้วก็หมากแอปเปิ้ลพี่น้อง เอามาให้ยาย
ขอบใจ
แล้วก็มาถามข่าวอาการเป็นจั่งใด เฮาอยาก ยับออกมาด้วย
ฮะ
ยับออกมานอกด้วยเฮาบ่เห็นหน้า เออค่อยๆค่อยๆ เออ โทษเด้อโทษเด้อ เราจ่อยลงแฮงแล้วเป็นจั่งใดได้อยู่ได้นอนอยู่บ่
บ่
นอนก็บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
โอ้ ยังเจ็บแฮงอยู่บ่
แห้ง
แฮงคือเก่านะ
เออ
ปวดขึ้นบ่
เออแล้วใคร กัดหนุบหนุบกัดนุบนุบ เป็นอะไร
ปวดจะนุบนุบอันนี้เพิ่นมานอนอยู่เฮือนแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยเด้นี่ เฮือนแม่น้องกิ๊ก เอาเตียงมานอน ปวดจะนุบนุบอยู่แล้วเนาะ ทรมานแล้วเจ็บเนาะ
ทรมาน
โอ้ย
เมื่อยนอน กินข้าวก็บ่อยากเลย
กินข้าวก็บ่อยากอาหารการกินกับพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีอันนี้เฮามาให้เมื่อกี้นี่ และอันนี้ลูกไผ่เพิ่นซื้อมาให้นี่หมากแอปเปิ้ลหมากเกี้ยงน่าอยู่น่ากิน กินข้าวเจ้าบ่ กินข้าวเจ้าบ่
กินข้าวเจ้าเจ้ากินข้าวเจ้า
เอ อกินข้าวเจ้า บางทีก็กินข้าวต้ม
ค่ะ
อันนี้ข้าวเจ้าก็หุงแบบเร็วๆพี่น้องเร็วๆเอามาให้กิน เฮามาถามไถ่มาถามอาการของเจ้าว่าเป็นอะไรได้อยู่ได้นอนอยู่บ่
ขอบใจแล้วมาเยี่ยมยามถามข่าวก็ดี แห้งดีเลยแห้งมีแห้งนี่คือมาเยี่ยมยามถามข่าว
แม่น มากับพ่อใหญ่จอย
มันเจ็บ
พ่อเข้ามานะแม่พ่อ เข้ามาในพี่พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็มาเยี่ยมยามพี่น้องเอ้ย
มันอยากเข้าอยากนะ
มากับน้องนาดแล้วก็อาเนย
มีบ่ซื้อมาฝาก
แม่นนี่ๆๆๆซื้อมาฝากนี่
ขอบคุณ
แนมมาดูยาย
โอ้ย
ยายแนมมาแนมมา อาเนยก็มาอาเนยก็ได้ อย่ามาใกล้แม่ใหญ่แม่ใหญ่ไปแห่งบ่สบายนะเอาน้องออกไปนอก น้องบ่ได้ใส่ผ้าปิดปากนะ พ่อใหญ่จอยมานั่งพี่นั่งตั้งพี่ เจ็บปวดทรมานบ่ยาย
อดทนอดทนใจ
อดเอา
อดเอาอดอด สบายดีพี่น้องพญาจรมาจอบอัน แม่ดองนี่แหล้ว มันบ่สบาย
บ่ตีไผแล้วเราเจ็บเราปวด
เจ็บโซ่เจ็บปวดบ่ว่าไผแล้วไผก็สิไปคือกันนั่นล่ะ
อดทนเอาน่ะแล้ว
มันเจ็บปวด
เจ็บแห้งจนบ่ได้อยู่ได้นอนเรา กลางเว้นก็บ่ได้นอนแล้วบ่เจ็บนะ โอ้ยตากะบาปสงสารพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าเบิ่งลูกเฮาเลยเด้อ
แต่ตากะบาปเขา
เออบ่เป็นหยังดอก
โอ้จนสั่งให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ให้เบิ่งกี่น้อยเฮาได้
โอ้ยก็เบิ่งหาแล้วที่ผ่านมาก็แม่นสิเคยหายเคยว่าเนาะ บ่ต้องคิดหลาย
โทษเราบ่ต้องคิดหลายบ่มีแต่เฮาดอก
บ่ต้องคิดหลาย
มันผัดบ่ได้นอนเลยกลางคืนมามันเจ็บ
กลางคืนมาบ่ได้อยู่ได้นอนเจ็บว่าซั่น
เจ้าให้เป็นรักเด้อเจ้าดอง
เออ
ให้เบิ่งกี่น้อยเฮาได้
พอยับมาอีกหน่อยหนึ่ง
มันก็บ่ยอม
บ่ต้องคิดหลายยายเอ้ย
มาจอบ มาจอบเบิ่ง
พ่อใหญ่ตะกี้ว่าแม่ใหญ่จื้นก็สิมา
แล้วก็แล้วข่าวบ้านนี่
เฮ็ดจังได๋แหละอดทนเอา เห็นอาการเพิ่นก็ได้
เฮาก็ยังบ่ได้กินหอดข้าวเฮ็ดกิน
เพิ่นหายย่อยๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นทรมานหลาย
เพิ่นเจ็บบ่ตีเลยพี่น้องเอ้ย
ความเจ็บปวดบ่ตีไป
ความเจ็บความทรมาน
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่น
เราสั่งเบิดแต่เช้าเราสั่ง
กระเพราเพิ่นอยู่นี่แหละ เออ
มีสวนยาสองสวนหลายปันกันคนละสวน
จนสั่ง
เราเจ็บสองคืนแล้วบ่ได้นอนมา
พี่มานั่งเจ้านะมานั่งอยู่ทางหลังแล้วแกะซะมุงนะแกะซะ
แต่ก่อนจะกิน
แกะออกซะก่อนซะมานั่งมาเว้าดูแล้วเว้าหยังนี่
เราเจ็บเราบ่ได้นอนสองคืนแล้ว
โอ้ยบ่ได้ทาหยังให้ลาบ่
ค่ะ
อันนี้ก็ผักไม้เพิ่นทาพี่น้องเอ้ยนี่ๆๆ แม่น้องแก้มบุ๋มว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นจนสั่งจนลาเลย
10 โมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนน่ะเพิ่นใจแข็งใจกล้าเดี๋ยวนี้สงสัยแบบ
เจ็บแห้ง
มันบ่ดีขึ้นหั้นนะ
เจ็บแห้ง
กิน อยู่แต่ว่าเขาก็ได้
บายดีเด้อพี่น้อง
เจ็บปวดรวดร้าวทรมาน
วันละครึ่งสองเถื่ออันละครึ่งเพียงนี้นะ
มันบ่อยากบอก
เจ็บและหนหวยแบบนี้นะ
มันเนาะ
เบิ่งอันนั้นแล้ว ยายก็เข้มแข็งไว้ เจ็บจนบอกจนลาจนบอกลูกเต้านะให้เบิ่งให้แยงให้เบิ่งเอาอันนั้นอันนี้ก็ได้
บ่ให้ตีหลาน
อันนี้ก็บอกเท่าพ่อ
สั่งบ่ให้ตีบุ๋มเด็ดขาด
มันดื้อก็ใส่แล้ว บอกมันเป็นเรื่องเสียกับฟ้ามือที่
แล้วแพงลูกแพงหลานน่ะ
หมอสิมาก็บ่ติดจากรถจักไปไสล่ะ
อดเอา
แล้วว่ามามันเจอ
หายย่อยๆบ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้ห่วงนำปานใด
อืม
ว่ามันขี้น้อยแล้วฮู้จักคนฮักคนชังเด้
อืม
อันนั้นน่ะ บ่จักไผชังไผอยากได้หยังเอาให้
อืม ตัวเองแห่งมีก็พอปานนั้นแหล้วเนาะ มันจะว่ามีเผื่อแผ่ พอได้อยู่ได้กินอาหารหมู่ก็เบิดแหล้ว
แม่ ไอ้โมกระเบิดแล้วสิเอาหยังมา
อืม เจ็บปวดจนบ่ได้อยู่ได้นอน
คนยั่วก็ฮู้จักคนบ่ยั่วก็ฮู้จัก แม่
อืม
เราเก็บ
คิดน่ะ ฮะ
อืม
บักขี้น้อยน่ะมันบ่ฮู้จัก เขารู้ว่า เขาเว้าแจ้งคือกับเว้น
จักกระเถาแล้วเนาะ
บ่จักเบิดจักเสีย
อืม
เถาแล้วก็ฮู้เบิด
เราเจ็บอะเลียโล
เราไปนอนสองคืนแล้ว
เออ
สองคืนแล้วนักแห้ง
มันยอดยึด
น้ำเฮงน้ำเรืองนี่ไหลคืนนี่เป็น10เทื่อคืน
ยึด
ป้า
ไปเสร็จนอนนะ
เล่าและเสร็จเอง
นอนถ่ายก็มีขี้หัว
อัน
บอกบักขี้น้อยก็ดิ เพิ่นดี
น้ำเหลืองไหล
หลานใหญ่ก้าวหน้าบาดมาเลย
อืม
คันบ่ฮอดย่านน่ะกูบ่เป็นหยังคันฮอดย่านน่ะว่าบ่สร้าง
งาน
เมียทะลุปะเด็ดขาด
แม่น อืม
กูแพงหลาน
ก็บอก ก็บอกลูกบอกเต้าหั้นแหล้วก็แนวใดดีก็บอกลูกไว้
เออแพงหลานนี่แหละ สัวมันเว้าแล้วคือมึงก็สู้สนใจ มีทางไปแล้วให้มึงไป
อืม
มันก็บ่ปาก
อืม บ่ปากพอนางกิ๊กเป็นคนบ่ปาก
ในหน้าสิอึดหยังกิน
อืม
ปลาก็มีกุ้งซิวปูหอยเตื้องใส่หยังมีเบิด
แม่น ปุ้งกุ้งกับปลากูหอยเนาะมีพายบักใหญ่เฮ้ยก็มีไว้แล้วปูปลาหอย
บ่อนมันมันก็บ่ปาก มันรำคาญบ่นอนแล้วตะดอง
อืม
ว่าแล้วเจ็บปวด
เขาเอาผ้า
เราอยากซักยาวิตามินนะซักได้
ตั ดออกเลย ปาดออกมันเสียแต่ข้างนี่
เราเจ็บ
อืม
เสียแต่ข้างนี่ ดีบัดดีเลย
อืม
ดีบัด
อืม ร่างกายน่ะบ่ได้เจ็บหยังเจ็บแต่ขาคอ
ตัดไปจุ่มสมอง
เจ็บแต่ขาคอขึ้นไป
ตาก็มานอนนำอยู่บ่
มาคืนนี้
มาคืนนี่
บ่
อืม
มาคืนนี้แหละ
ดีแล้วเราก็มาเยี่ยมมายาม
ให้กำลังใจ
อีตาก็ได้
เขาว่า
วิตามิน
มีแห้ง
แล้วนอนบ่หลับ
ไปโรงหมอเขาซักยาดิ
ซักได้ไปซัก
นอนบ่หลับมันเกี่ยวบ่กับสายามี
บ่ไปซักยาไม่แห้งซักยาปัวเลย
วิตามิน
ย่านเป็นไปตัวที่
สุดนั่น
อย่าไปหาเห็ดเป็นตะทีบนะย่าน
เฮ้อ
ให้กินแต่ยากับหมอสั่งนั่น
กับยาหมอสั่งนะหมอเอาใหายนะ
ยะเอายะ
มันอยากเมื่อยแล้ว
เราเมื่อยแล้วนอนบ่หลับเราก็เมื่อย
คนเจ็บคนป่วยก็เมื่อยเป็นธรรมดาแล
มันบ่อยากกินอย่างเลยบ่อ้ยากกินอย่าง
ว บ่อยากกินหยังแต่เราน่ะเป็นคนที่ว่าใจแข็งอดทนอะลีเจ้านั่น
เมื่อคืนยังปวดลุกปวดนอนปวดลุกปวดนอนเมื่อคืนนอนบ่หลับ
ลุกพูดลุกพูดนอนก็
ให้มานอนนำ
ให้ตานอนนี่
ไปตา
ไปพุ่นเปลี่ยวเพื่อนน้อย
ปล่อยที่
ไปโอ้ยเป็นลูกผึ่งลูกเทียนได้ขอดีขอชังพูดเอาคนน้อย ให้ได้อยู่ได้นอน ครับ
ขนาดว่าเราบ่สบายเรายังลุกมานั่งเว้า คือว่าแล้วเรานอนบ่หลับเนาะลุกนั่งลุกขึ้นลุกย่างลุกหยังหั้นแหละ
แล้วก็เว้นมาใครแน่บ่ มันเจ็บคือเก่า
คอย
เจ็บคือเก่า
เจ็บ
หั้นแหละ
แล้วต้องกินยา
เจ็บ
ดูยาแก้ปวดอยู่ดิ
เบิดมันเบิดยาแล้วก็เบิดฉีดยาแล้วก็เจ็บ
เออ
ที่สนีเอามาให้แล้วยังทาอยู่บ่
ถ้า
ทาใส่หลังหู
มันหักเบิดเลย มันแหงเขากะเขา
เบิดก็เดี๋ยวให้สนีเฮ็ดมาใหม่
อืม
อันนี้เอาหยังสะทาเนี่ย
โอ้ยน้ำหักไม้นั่นแหละ เขาบอกเศร้าเขาบอกเป็นผีใส่หูเป็นผีกระแตหู แล้วหายาหักไม้หาย จะเมื่อท่าเพิ่งซ้ำเมื่อเศร้าเลยแบบที่ยังบ่เศร้า
ลองทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างเลยคุ้มเฮาไปหาปลาสาวขมวนเดียวนี่นะ
เอาทุกอย่าง
ยาก็กินทุกอย่าง
คือว่ายับลงหลุมคือว่าที่คืออยู่เทิงคือ
คุ้ม คุ้มให้ไปหาปลาสาวขมวน
ไปอันนั้นเราไปเบิ่งดวงซื่อดอกอันนั้นมันบ่แม่นว่าไปปัวได้นะ
บักดวงซื่อเรา
เออก็เบิ่งดวง
ก็เบิ่ง
เบิ่งดวงได้อัน
โอ้ยอยากเบิ่งดวงว่าย้าน สิ่งที่ว่า
เออ
ตาเราบ่เห็น
แม่น
ให้มันเศร้าใส่ตัวย้อนนี่ตาน้อง
เราจ่อยลงแฮงแล้วน่ะ
ให้มันสงบแต่ครึ่งหนึ่ง มันก็ไข้เลย หรือว่ากินยานี่แล้วมันหมักเขาบ่
ถ้าหักมงหักไม้เฮ็ดทุกอย่างผลไม้กินได้อยู่บ่
เราไปสำคัญ
อืม
กินเลยเลย
กินได้อยู่บ่
กินเลยเลย อันนี้ก็ มัดสองหน่วยเลยนี่
เออกินโลดมันจังมีแฮง
พออยู่พออยู่น้ำหมักใหม่นี่แหล้ว
เออมัดสองหน่วย
มาเขียบร้อนเขียบแดนนั่นสนะเขาพ้นท่าหยังสัตว์เก่ามาเขียบน้อย
กินโลดมันจังมีแฮง
อันนี้มัดหน่วยหนึ่ง
จักมันละเป็นแห้งบ่เอ้ย
แต่ข้าวน่ะกินได้น้อยหนึ่ง
ข้าวน่ะกินได้สองเทื่อละเบิดบ่วงหนึ่ง
โอ้
สองเทื่อเลย เบิดสองเทื่อเบิดบ่วงหนึ่ง บ่วงบ่เต็มปานใด
ลำบากพี่น้อง
หุงก็อย่าหุงหลายๆ หุงน้อยหนึ่ง
เออ นี่นะ
ต้มให้ลาวน้อยหนึ่ง
ว่าดิ หลานมาตักเอาไปกิน ผัดกะเพราตอนแลง ซักถิ่มซื่อ เออ ลากำก็บ่เบิดนะ
ต้มให้ถ้วยน้อยๆ ถ้วยละถ้วยน้อยๆ ให้ลาว ต้มเอามันจั่งกินง่าย อิเลิดอิเลิด กินน้ำข้าวมันเลยมีแฮงเนาะ
ลาวบ่มักซั่นนะ ลาวบ่กิน เฮาต้มให้สองสามเทื่อยังบ่กิน
ลาวบ่กินพี่น้องเอ้ย
ต้มแล้วก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย คนกินบ่แซ่บแล้ว
กินได้แต่ผลไม้
ข้าวเบาโลหนึ่งเลย กินคาบเดียวเลย
เบิดบ่ยัง
เบิดคาบเดียว
เพิ่นเจ็บปวด เจ็บปวดทรมาน โอ้ย เห็นก็น่าสงสาร
ต้มน้ำร้อนให้กินก็ยังคือเก่า
เห็นก็สงสารเพิ่น
แม่เบิ่งดูค่ะ เบิ่งน้ำน่ะ น้ำมันแห้งไหล
นี่ว่าเพิ่นอยากมาให้พ่อใหญ่เติมน้ำมันไปแล้วก็ติดใจรถพระเจ้าพัฒนา
ไผ
เอาไปกี้ก็ไว้เนี่ยเรา
เอาไว้ ไว้คือเก่า
เอาไว้คือเก่า
พอมันเอาไว้
เจ็บปวดทรมานบ่ยาย
ทรมาน
โอ้ย เห็นก็น่าสงสาร เฮาก็เห็น เฮาก็สงสารเพิ่น เพิ่นน่าสงสาร จนฮ้องจนไห้แล้ว อยู่ผู้เดียวก็ไห้
เจ็บ
นอนบ่หลับ
ทรมานอันนี้จ้ะ
ทรมานอีหลี
สองคืนแล้ว เกดไปหาหมอมานี่ว่าสิทุเลาลงแฮงกว่าเก่า น้ำเหลืองแฮงไหลแฮง
แฮงไหลเด้
หรือว่ากินยาเขา
น้ำ แบบว่าน้ำเหลืองน่ะแฮงไหลแฮงกว่าเก่า พี่น้องเอ้ย
บ่เฮาอยากให้เบิดยาเนี่ย เฮาสิพาไปรับไปตรวจอีก
ไปตรวจอีก ตรวจแต่ละเทื่อมันบ่แม่นเงินแต่น้อย
ๆ คิดว่าถ้ามันหัดเข้า หัดเข้าแล้วมัน
ย่านมัน
ไหลออกแฮง คิด แต่พอเฮาบ่เห็นมัน
เพราะว่าผู้เขาเคยเป็นเบาหวานน่ะ นิ้วมือเขาจนกุดพี่น้องเอ้ย ไข้อึ้งลึงแบบเป็นผมหนองอันนี้ แล้วไปเซานะหั่นแล้ว ของหมออันลาวเวียดนั่นแหละ ว่ามันหัดออกว่าซั่นน่ะหนองน่ะ
เนี่ย อันนี้
อันนี้ก็ย่านว่าเป็นแนวนั้นแหละ เฮาคิดผู้เดียวเฮาน่ะ
ก็อึ่งได้มือละกุด
มันเป็นน้ำหนองในมือ
กุดมันไข้
อันนั้นคือว่ามันบีบมันหักออกก็เป็นได้แล้ว ฟังไปเรื่อยๆ นะ
แม่น ก็ที่เฮ็ดตามเพิ่นไปเรื่อยๆ แหละ เบิดยาแล้วก็ไปใหม่ แต่ว่าได้แพงแต่เนาะ 3,000 กว่าบาท
แพง
ไปอีกก็
เสียได้
เบิดนะ
บ่มีเลย
ก็สร้างปัวเพิ่นจนสุดพู้นแหละ เท่าใดก็เท่านั้นแหละ จนยอมพู้นแหละ เฮ็ดจังได๋แหละ ซอยเบิ่งซอยเบิ่งกันไป ผู้ใดอยากทำบุญกับคนนั่นเจ็บคนป่วยคนนั่นนี่ก็ทำบุญได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยชีวิตคนคนหนึ่งให้ยืนยาวต่อไปอีก พอให้ได้เห็นลูกเห็นหยังต่อไป เห็นลูกเห็นหลานเนาะ ก็ซอยเหลือเพิ่นเข้ามาได้เด้อพี่น้อง อีดูตนสงสารเพิ่นเนาะ ทำบุญกับเพิ่นก็ได้บุญได้พี่น้องเอ้ย ทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยพี่น้องเอ้ย
ทรมานหลายพี่น้อง
แม่น เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเพิ่นทรมาน โอ้ย บ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ย ซอยพิจารณาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยเหลือเพิ่นเข้ามาแหน่เด้อพี่น้อง น้องนัทก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ เฮ็ดจังได๋แหละ เห็นเพิ่นก็น่าสงสาร เงินคำไปหาหมอแต่ละเทื่อก็เบิดหลายเนาะ จักสิเอามาแต่ไสแหละ มีน้อยๆ บ่มีหลาย เงินก็มีอยู่ดอก แต่ว่าบ่มีหลาย ไปหาหมอแต่ละเทื่อก็ 3-4 พันบาท มันบ่ได้ปัวฟรีคืออยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่ไทยเพิ่นว่าผ่าตัด 30 บาท โอ้ย แต่แม่นเฮาสะออนเนาะ ทางลาวเฮาบ่มีพี่น้องเอ้ย แบบนี้นะ ยาขนาดว่ายาเม็ดหนึ่งก็ยัง 10,000 10,000 ก็คือว่า 30 บาทแหละ เม็ดหนึ่งนะ ป๊าดโธ่
ไปบ่เสียเงินน่ะบ่ได้พี่น้อง
แม่น
ไปไสก็เสีย
ไปโรงหมอใดก็เสียเงิน เสียทุกอย่าง
เก้าเทื่อ
จั่งว่าซอยเหลือเพิ่นเข้ามาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัทเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตอาการให้เบิ่งเนาะ ให้อาการของยายว่าได้อยู่ได้นอนบ่ หรือดีขึ้นหรือเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย หนักหนาพี่น้องเอ้ย อีตนสงสารเพิ่นเห็นแล้วก็ได้ ขอให้ส่วงให้เซาเด้อ สบายดี